สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชิสา ราชกิจ เลขที่ 27 ชั้นม.6/1 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องเครื่อง MRI ค่ะ MRI หรือ Magnetic Resonance Imaging หรือเครื่องตรวจเครื่องเหล็กไฟฟ้า เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้ตรวจดูอวัยวะภายใน โดยไม่มีการใส่ส่วนของอุปกรณ์ใดๆเข้าไปในร่างกาย หลักการทำงานคร่าวๆนะคะของเครื่อง MRI จะอาศัยการทำปฏิกิริยาของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและคลื่นความถี่วิทยุ กับอนุภาคโปรตอนที่อยู่ในส่วนประกอบของเนื้อเยื่อแต่ละชนิด ซึ่งปฏิกิริยานี้จะทำให้ได้สัญญาณภาพ ซึ่งจะถูกเปลี่ยนเป็นภาพของอวัยวะภายใน โดยระบบคอมพิวเตอร์ Magnetic Resonance Imaging หรือ MRI นะคะ เป็นเครื่องมือปลอดรังสี X เพราะไม่ใช้รังสี X ในการสร้างภาพสัญญาณ ภาพของอวัยวะภายในค่ะ MRI นะคะทำงานได้โดยอาศัยปฏิกิริยาระหว่างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นความถี่วิทยุ และอนุภาคโปรตอนในเนื้อเยื่อของร่างกาย โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงในทางเคมีที่เป็นอันตราย เมื่ออนุภาคโปรตอนได้รับพลังงานจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและคลื่นความถี่วิทยุ อนุภาคโปรตอนในเนื้อเยื่อแต่ละชนิดก็จะมีการเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งสมดุลเดิม ไปอยู่ในระนาบที่ตั้งฉากกับแนวแกนของสนามแม่เหล็กกำลังสูง เมื่อการถ่ายเทพลังงานจากแหล่งกำเนิดคลื่นความถี่วิทยุลดลง อนุภาคโปรตอนที่มีพลังงานสูง และกำลังเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งสมดุลเดิม ก็จะมีการคายพลังงานออกมาเพื่อกลับสู่สมดุลเดิม พลังงานที่คายออกมาจะถูกเปลี่ยนไปเป็นสัญญาณภาพด้วยระบบคอมพิวเตอร์ และสร้างเป็นภาพของอวัยวะภายในในที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ